รู้ไหมว่าโรคไทรอยด์มีผลต่อสมองแค่ไหน ไปฟังคำตอบในคลิปนี้กันครับ โรคไทรอยด์มีผลกระทบต่อสมองและระบบประสาทอย่างชัดเจน เพราะฮอร์โมนไทรอยด์มีบทบาทสำคัญในการควบคุมระบบเผาผลาญและการทำงานของเซลล์ต่างๆ รวมถึงเซลล์สมองด้วยครับ อย่างแรกนะครับ มีผลต่อความจำและสมาธิ ในไทรอยด์ต่ำจะมีอาการสมองล้า ลืมง่าย สมาธิสั้น คิดช้า หรือรู้สึกมึนงงครับ ส่วนในไทรอยด์เป็นพิษจะทำให้รู้สึกกระวนกระวาย สมาธิหลุดง่าย และส่งผลต่อความจำระยะสั้นครับ สอง อารมณ์และจิตใจ ในไทรอยด์ต่ำจะเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า อารมณ์หดหู่ หรือรู้สึกเฉื่อยชาครับ ส่วนในไทรอยด์เป็นพิษอาจทำให้รู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล หรืออารมณ์แปรปรวน ซึ่งในบางคนอาจมีอาการคล้ายโรคไบโพล่าครับ สาม การนอนหลับ ในไทรอยด์เป็นพิษจะนอนหลับยากหรือตื่นบ่อย ส่วนในไทรอยด์ต่ำจะมีอาการง่วงซึมตลอดเวลา แต่มีปัญหาการนอนหลับไม่ลึกครับ สี่ อาการทางระบบประสาท บางคนจะมีอาการสั่น มือสั่น หรือรู้สึกชา โดยเฉพาะคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษครับ